มาปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวพี่ต้นบอกว่ามีน้ำท่วมหนักเลยที่โซมาเลียใช่ไหมและมีผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ เสียชีวิตนี่คือเบื้องต้นนะ ยี่สิบเก้า ราย แล้วก็อพยพเป็นคนไร้บ้านเนี่ย
ค่ะ
สามแสน กว่าคนแล้วนะคะ เรื่องนี้สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานว่าสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของโซมาเลีย ออกมาระบุข้อมูลเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ ว่าเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโซมาเลีย ในรอบหลายทศวรรษค่ะ ผู้คนเสียชีวิตไปแล้วเบื้องต้น ยี่สิบเก้า ราย ประชาชนมากกว่า สามแสน คนต้องอพยพจากบ้านเรือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากภัยแล้งครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีของภูมิภาค โดยเรียกว่าปรากฏการณ์รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษค่ะ ซึ่งทางสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของโซมาเลียยังระบุเพิ่มเติมนะคะว่าเหตุน้ำท่วมครั้งนี้เลวร้ายยิ่งกว่าน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็จำนวนผู้ที่เป็นผู้พลัดถิ่นเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่แจ้งเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ทางด้านขององค์การสหประชาชาติออกมาระบุว่าประชาชนในเมืองลุกบาอย่างน้อย สองพันสี่ร้อย คนถูกตัดขาดค่ะ ซึ่งแม่น้ำจับบานะคะ ทำให้ตลิ่งเนี่ย เอ่อ นอกตลิ่งมันพัง และนอกจากนี้นะคะ ยังเกิดน้ำท่วมในประเทศเคนยา
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ติดๆกันนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตในเคนยาเนี่ยอีกอย่างน้อยคือ สิบห้า คน ในขณะที่ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์เขาออกมาบอกนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดสภาพอากาศแบบสุดขั้วที่รุนแรงแล้วก็เกิดได้บ่อยมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ พื้นที่แถบแอฟริกา จุดนี้จะมีความเสี่ยงเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ยังระบุนะคะว่าน้ำท่วมในภูมิภาคเกิดจากผลกระทบร่วมกันของสองปรากฏการณ์ของสภาพอากาศ ก็คือหนึ่งเลยปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สองคือมหาสมุทรอินเดียไดโพลนะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์ทั้งสองอย่างเนี่ยทำให้อุณหภูมิพื้นผิวมหาสมุทรสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ยมันจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่เคยเป็นด้วยนะคะ
อืม นะคะ เอาล่ะ นี่ก็อีกหนึ่งพื้นที่นะ ส่งกำลังใจกันไปนะคะ น้ำท่วมครั้งใหญ่เลยในโซมาเลีย แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ